สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ งัวไผเอื้อยยั่วๆอยู่ทางพู้นนะ ทางแจหัวทางพู้น
มึงก็ว่าวันมืดบ่ งัวเอ้ยหน้าทำเอ้ยล่ำเอ้ยนั่นนะ แม่เขานั่งใกล้นะ
เรามาเลี้ยง
เออ
สบายดีอยู่หน้าบ้านป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้า บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว ลิ้นก็จักพันกัน ข้าวป้านุ้ยตัวดำนำหลังนี่คักเนาะ
คักได้ค่ะ
โอ้ย ปีหน้าละเดือน 10 จึงดำโลด อีหลี พาเฒ่าแม่ออกมาสักยาพี่น้อง เพิ่นบ่อันน่ะ เพิ่นเป็นเมื่อย อยากวิ่งอยากเวียน เป็นเมื่อย ก็เลยพาเพิ่นออกมาสักยา แล้วก็มาแวะเถียงลูกสาวใหญ่เพิ่น สักผู้ละเข็มกับเฒ่าแม่ เจ็บขนาดพี่น้องเอ้ย จึกใส่หมอเฮ็ดเวียกให้นี่ เข้าเส้น เจ็บขนาด เฮาก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ ก็เลยสักเข็มหนึ่ง เฒ่าแม่ก็สักเข็มหนึ่ง <laughs> คนละเข็ม เฒ่าแม่ก็เป็นเมื่อยเป็นม้อย อยากวิ่งอยากเวียนเพิ่นว่า เพิ่นโทรไปบอก เฮาก็เลยฟ้าวมา แล้วก็พาเพิ่นมาสักยา เฮาก็มาสักเข็มหนึ่งคือกัน เฮาก็ได้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยม้อย เพลียล้า ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่มอบให้เฮา ที่ให้กำลังใจเฮาตลอดมา ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆพี่น้อง สู้ๆ ไปเฝ้าพ่อใหญ่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปพี่น้อง บ่ค่อยมีคลิปลง มื้อนี้มาแวะเถียงป้านุ้ยก็เลย ป้านุ้ยมีหยังสู่กินบุพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน หึ ซอยหยังอีกกี้
ซอยหนัง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งหาอันที่เขามาเจอ
โอ้ เพิ่นได้หนัง หนังตั้งแต่อันบุญห่อข้าวพุ้น
เออ หนังมัน
เอามาแต่บ้านนั่นแหละ
เออ
แม่ใหญ่เอามาเฮ็ด
ออกมาแล้ว
เพิ่นว่าบ่มีไผกินอยู่บ้าน
บ่าวบ่อยู่เฮ้ย ซอยโลด ซอยโลด จ้ำแจ่วกินเนี่ย ต้มหนังจ้ำแจ่วพี่น้อง ปล่อยเหรอวะ
ปล่อย
แถมเมนูเฮาเนี่ย ก้อยหนังเอ้ยบ่แม่นก้อยหนังเพราะว่า ต้มหนังจ้ำแจ่วพริกดิบ ป่นหยังเอ่ยป่นเห็ดไข่
ป่นเห็ดไข่
ป่นเห็ดไข่น้อยพี่น้องเอ้ยพอดี พอจะเป็นชื่อ
ย่างอยู่ในตู้
แล้วก็ป่นกบ
สองดอก
ไผไปได้เห็ดไข่เนี่ย
โอ้ย
ย่าเก็บมา
หลานเก็บ มา
อ้าวบีบมะนาวใส่จั่ว มาเด้อแม่มาเด้อ
มาแม่แม่
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาค้ำ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
เด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้อพี่น้อง ข้าวเช้านำป้านุ้ยเด้อ ป่นกบ
มึงกินกบอยู่ติดวง มึงกินกบอยู่ติ
กินเด้อ
บ่ แต่เดียวบ่กินกบ
บ่กินแต่แม่กินเอง
จะไปเงี้ยตอนไหน
โอ้ย แม่ไปตอนพ้นรถ
โอ้ย หลานเขยกับแม่เฒ่าเลี้ยงกบมาสู่กินพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เฮิงละยามมึงน่ะดำนานะ
แล้วครับ แล้วบ่คัก
มามา
มันได้แล้วเบิด
แล้วบ่เบิดสุให้บ่
ทำอยากกินมั้ย
กินกิน
ก่อนห่อข้าวสองมื้อ
กะมันเบิด
การเรือพ่อพี่น้องก็ดำนากับเรือเป็นไง
ช่วงนี้ก็คือว่าแหละพี่น้อง คลิปก็สิบ่ค่อยมี บ่ค่อยรัวปานใด จั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจที่ติดตามและให้กำลังใจเฮาตลอดมา เออ ล้างมือซะก่อน
มา
เข่งอันนี้มันหน่วยเท่าไหร่เดียว
ใช่ไหม ร้อย
ได้สิ
ชื่อตะกี้เหรอ
เออ เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้อยู่
ชิคอีกแล้ว
เดี๋ยวแห้งกันสิถึง
ได้แล้วมันถึง
มาเด้อ
เห็นอยู่ตะวงเอามามื้อนะบ่ได้
แม่
มีบ่
กินบ่
มี ลืม
เจ้ากินแล้ว
กินแล้ว แม่กินแล้ว กินโลด
สุกแม่ที่
ซื้อไว้ซื้อหมด
พาเฒ่าแม่มาซักยาพี่น้อง เฮาถืกคนละเข็มเลย เฮาก็โดนเข็มหนึ่ง กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ ก็เลยบำรุงเจ้าของจักหน่อย
เจ้าหิวนอน
เฒ่าแม่ก็
ข่อยก็บ่หิวนอนเนี่ย ข่อยหักเมื่อย
เป็นเมื่อย อยากวิ่งบ่
บ่ได้วิ่ง เห็น ฮะ เมื่อย อ่อนแข้งอ่อนขา แบบว่าเฮาบ่ได้พักหั้นนะ เฮาบ่ได้พักพอเท่าใด
แม่บ่ได้พักบ่ ได้งัวมาหาลูกไปเด้อ
ได้บ่ได้
สิย่างฮะ
มันสิหมุนเข้ามือ มันแซงมันดื้อเด้อเดี๋ยวนี้นะ
มันน้อยมันดื้อ
เช้านี่ก็ลูมเข้าสวน ของงัวเคยเลาะบ้านเนาะผัดบ่ได้ปล่อยไปเลาะ เมื่อยแล้วก็บ่ได้ปล่อยไปเลาะ
ว่าจากโต
เมื่อเจ็ดโต
ปล่อยเพิ่นนะ
ใครแต่ได้เพื่องมึงแก่เข้าไปให้
ไว้โทรมาบอกเพิ่น เบิ่งจอยแม่ได้วะ
เข้าไปเมื่อเนาะ
เรียกบ่เห็นดอกแม่เอางัวลงทง จูงเมื่อกินหญ้า
เมื่อเขาเข้าเนื้อ เข้าไปคนนึง
ไปมือลำอีกเดี๋ยวเอาเข้าไปให้
มือล้ำเข้าไปซ้ำคน
ตามโคนเป็นยัง
พี่จะว่า
กลุ่มลายมืออยู่ดอก
ให้เราไปเรื่อยๆแล้วเหมือนมันรถสเล็งได้แต่สามคน
เต็มจริง
แต่
บ่ได้ไล่ว่า
พ่อบอกทำบ่หือเรียบว่าเขามาถามเขาประพุดกับโบจัก ได้กับโบจัก
มีผู้ใดหู
มันเคยออกมันจะออกตีงัวล่ะ
เฮ็ดปวกก็ออกเนาะ
ไว้ บ่ได้สอเมื่อย
กายมาเห็นเขาเจ้าหิวทงยางบางใหญ่เนาะ
อืม
เขาเจ้าเจ้าให้ไอ้ยังนั่นเด้อ
เออไอ้ยังบ่ทำ
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกพานบ่
มีเวลา
ปวกใหญ่ปวกขาว
พานก็ออกแล้วเราเก็บมันนี้เราให้พวกพาน
ดอกใหญ่เลย
อืม
ใหญ่เติบ
นั่นเลาะเบิ่ง
กลางๆนะแบบเก็บมาให้แล้ว
อืมอืม
ไปหา
พวกน้ำแกงบ่จัก
ขาว
ขาวบ่
ขาว
คันขาวเฮ็ดพวกน้ำแกง
หาตามหวย
อืมเฮ็ดยังออกเนาะ
ออกตามหวยตามนั่นแหละ
ออกที่เป็นเดือนแล้วเฮ็ดน่ะ
ตามโคกก็ออก
เฮ็ดออกลาย
คนห้องกระเล่งเลยมันก็
เฮ็ดก่อเฮ็ดหยังก็ออกเหิง
อืม
อยู่ห้วยบ้านเฮาเขายาได้แล้วไหม
กูก็บ่ได้ไป
ว่าเขาจะตัวโน่ได้เขาบ่ได้บอก
ตัวโน่บ้านเขาไปลงหาที่เขาไปหาเฮ็ดพอ
หาใช่ไหม
หาโคกหน้าเขาไปตันกูก็ได้
ไปหอปุ๊
ไปกำน้อยนึงก็มากินแกงหน่อไม้กูนะหน่อไม้กูซื้อตั้งแต่มือบุญ แต่มือวันอาทิตย์น้องก็แกงวานนี่
ไม่ไล่นะ
ไม่ไรนะ
ก็บ่ได้เฮ็ดลงวัดนะ
บ่ห้องเนี่ยต้มหน่อไม้ลายเฮ้ยเนาะ
อืม
ก็ยังอยู่ต้มหน่อไม้ในหม้อในตู้
อืม
ในตู้ไว้
เน้น
ยังหลายยอดเติบอยู่ มันบ่ได้กินได้เลยผู้เดียว
จะไปเยี่ยงขึ้นนี่บ่กบนะ
อืม
ปลาทบปลาหน่อยไปเยี่ยงกบพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยาก ถ่ายคลิปเราไปเยี่ยงได้พี่น้อง
เห็นกบเฒ่าเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นว่า
มันก็พอก
เอาลงมาบ่ได้ฝนตกแห้งแห้ง
จะไปเยี่ยงใช่ไหม บ่
นี่เตียงเตียงทำแล้ว
มึงบ่เลาะหนทางนี่เดียว
นี่ครับ
เนาะ
ซ้ำเลยนะครับอัน บนมันบ่ได้เนาะมันบ่ได้แต่แพทย์ซ้ำนี้
ว่า
มันได้สิซ้ำได้
แม่ตัวใหญ่แท้
มันอยู่ในกกพอกเลยทำหนึ่งเอากกพอกนั้น
อืม
คันแม่นมาทำดวงสิได้ก็มันไว
อืม
ต้องใส่
ตกกระสานบ่จะ
อืมเพราะภาพมันเหลืองเนาะ
ฝนตกแห้งมาบ่ได้ครับ
ผ้าบริเหลืองได้คืน
ฝนตกมา
มันตกน้ำมันรีบเกินนะ
ผักแห้งผมได้แห้งเรียนรอ
คือบ่ห่อข้าวต้มกิน
ก็คืออยากบ้างคืออยากเมื่อห้องเลย
คืออยากอยู่ อยากอยู่
เอารถแล้วเอารถ
หน่อย
วิ่งย่างกันแล้ว
มากล้วยยัง
อืม
เอออันในมักทั่ว
ห้องรถ
จงไว้มือ อีเถามันคือจ้อยแห้งแท้
กินบ่เต็มที่ ในมันเถ่าแล้วเนาะ
อืม
กินจ้ะ กินเครื่อง
แก้วมันสิบ่ดีปานใดแล้วเฮ้ย
อืม
เออนั่นนี่บ่ได้ดำเนาะ
มีพี่น้องมันคอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า เฮามีพี่น้องจักคนนะ
อืม
มีสี่คนพี่น้องเอ้ยป้านุ้ยเป็นเอื้อยใหญ่
อ่ะ
เอื้อยใหญ่ผู้กกเลย ผู้ที่สองก็แม่น้องแองจี้
ผู้ที่สามก็อยู่ปากเซไอเรียน
แต่ เป็นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพผู้ที่สองแม่น้องแองจี้นะ ผู้ที่สามนี่อยู่ปักเซเดเมียอยู่ปักเซคอยล่ำคอยรอนนะ
เพิ่นถ่าดำนาอยู่พี่น้อง
เออผู้ที่สามมันอยู่ปักเซนี่ฮะยังบ่ทันแล้วอยู่
ผู้ที่ถามนะเพิ่นถ่าดำนาอยู่ปากเซนะ
ยัง
โอ้
อ้าวเนาะ
บ่มีพ้นบ่
เพิ่นเอา บ่มีผล
มันบ่มีคน
ผู้ที่สี่ก็เฮาแหละพี่น้องเฮาเป็นน้องหลานน้องร้อยหมู่เป็นผู้น้อย
จนว่า โอ้ยบอกให้น้องสาวดำซะนะบอกกันเสเรียน บอกให้น้องสาวดำซะดำละแล
เพิ่นโทรมาอยู่มื้อนะเฮาบ่ได้รับ
อืม
เออ
ดำละแล้วมันอยากเอา แม่แข้ง
มันแข็งอยู่เพชรเนาะ
อืม
มันล่ะ
จังหลาแล้วก็ได้
อืม
ถามเรียนโทรมามื้อน่ะ แม่บักคำนั่นมันขึ้นมาแล้วบ่ ยังอยู่นำกันนี่แหละแม่เมื่อบ่ได้ว่าซั่น
อืม
บ่ได้เมื่อเลย โอ้ยบ่ดับหน้ากับลูก
ช่องคนน่ะ
กับบักจอนนี่เห็นแล้วสามอีนั่นแหละอีนางมันก็สิดำ
สองสามคนเขานะ
เนาะ
บ่
เนาะก็จ้างอายุ
มันก็จ้างเอาบ่
จ้างอายุ
ลำในร้านเติบแล้วป่ะ
จังว่าหามเอื้อกับโลไปจักเถื่อ
อืม
อืม พี่จะมาก่อนอย่างที่ให้เราโทรบ่
ในดองมามื้อนั้นในดองเจ้าบ่มีโทรศัพท์บ่เจ้าบ่ได้โทรศัพท์บ่บ่ได้บ่ บ่ไปถือโทรศัพท์ได้บ่ เฮ็ดบ่เป็นดอกว่ะ ได้แต่หับกับอันปิด โทรบ่เป็น แม่คันได้เดี๋ยวจะไปเบอร์นะที่มันในดอง
ในดองใจ แซ่บพี่น้องแซ่บ ขอบคุณ
ดองใช้ดองคำเรื่องว่าดองได้
หลายๆเด้อพี่น้อง
คำดองคำเลือง
ที่ติดตาม
ขึ้นมามือว่าหินว่าคล้องอีเจียวนี่
ขอบคุณหลายๆ FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุขคนสุหม่องสุบอล อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุขคน เฮงๆรวยๆสุขมันเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี